เกรซ เกรซ เกรซแอคคอฟ
คะ
ไปหาผมที่ห้อง
เอ่อ ไปเดี๋ยวนี้ค่ะ อยู่ไหน ถ้าถ้าเป็นรายงานที่ท่านให้ดิฉันทำเมื่อวานจะพร้อมส่งในอีกสามเออไม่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 สองวันค่ะ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนได้เลย เราเจออีกศพแล้ว เจอในสภาพเดียวกันกับอีกหลายศพที่เรากำลังสืบสวนอยู่เลย ครั้งนี้ผมอยากได้การวิเคราะห์เชิงเทคนิคแบบละเอียด
ได้ค่ะ
ผมอยากให้คุณไปลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ โรงแรมเลนวูด ผมรู้ว่าแม่คุณโดนฆ่าที่นี่ คาริซ่าตายไปแล้วเมื่อแปดปีก่อน คุณเองอาจจะต้องรับมือกับอดีต
ไม่ เวรเอ้ย นี่มันอะไรกัน เฮ้ย ช่วยด้วย
อยู่ใกล้ๆไว้นะ พวกมันมากันแล้ว
ในที่สุดฉันก็รู้สักทีว่าฉันตามหาเธอมาตลอด คนพิเศษ ผู้ถูกเลือก คุณแอชคลอฟ มาสืบศพตายแปลกๆพวกนี้เหรอ
เราควรต้องเบาเสียงลงหน่อยนะ
แกเคยเห็นอะไรบ้าๆแบบฉันไหมล่ะ
ได้โปรดรู้ไว้ว่าเธอเป็นความหวังเดียวของฉัน
อยู่ห่างๆเธอไว้